สำหรับของผมเหรอครับวิธีประหยัดใช่ไหมครับน่าจะเป็นต้องกับเลิกกับเลิกกับภรรยาครับ
เฮ้ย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 
เพราะเดือนเดือนหนึ่งคือ
อุ้ยนี่พี่มีภรรยาแล้วเหรอเนี่ย
ครับผม
โอ้
อ่าจะหนัก
ย
ครับผม
ทุกสิ้นเดือนจะหนักมากครับเวลาจ่ายบัตรเครดิตภรรยานะครับผม โอ้โหแม่งมาทีสองหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าเรื่องเรื่องจริง
ตัด
ชีวิตจริงเลยคือถ้าแบบเลิกกับเมียปุ๊บมีเงินเก็บเลย
คนอื่นตัดเหล้า คนอื่นตัดเหล้าคนอื่นตัดช้อปปิ้งอันนี้ตัดอะไรตัดภรรยา
เออ ภรรยา
ตัดตัดลูกตัดเมียกับกูสักที
นะครับผมจริงๆอาจจะเป็นแบบโฟกก็ได้นะพอตัดภรรยาทิ้งปุ๊บก็ไม่มีเงินเก็บเลย
อ้าว
เออไม่ไม่
ก็เลยเก็บภรรยาไว้ดีกว่า
ไม่ไม่ก็จริงๆแล้วอ่ะผมเป็นนักแสดงผมก็จะไม่ค่อยออกจากบ้านอยู่แล้วก็จะมีจะมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่าโดนผลกระทบก็คือค่าน้ำมันรถแค่นั้นเองก็ขับช้าลง เหมือนแบบเมื่อก่อนเป็นคนขับรถเร็วแม่งใครเป็นน้องแบบเหมือนแตะแตะแบบเหมือนเลียคันเร่งไปเรื่อย
อา
อื่
อ่ะเพราะว่า
มไม่ให้มันดึงน้ำมันเยอะ
ใช่เออแค่นั้นเองแต่ว่าเรื่องแบบ
เฮ้ยงั้นงั้นอย่างนี้ก็หมายความว่าก็พูดได้ว่าการที่น้ำมันขึ้นมีผลดีกับผลเสียของพี่ทั้งทั้งคู่เลยดิเพราะว่าอย่างน้อยพี่ก็อันตรายปลอดภัยมากขึ้นในการขับรถอ่าแต่ก็โอเคยอมรับแหละว่าต้องเสียค่าน้ำมันมากขึ้นเหมือนกัน
อ่าใช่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  ใช่นั่นแหละแล้วว่าส่วนอื่นก็อย่างอื่นก็มันอยู่บ้านอ่ะเนาะมันก็ไม่ค่อยมี
อืม
อืมแต่ข้าวของการเครื่องใช้เวลาไป
อะไรถ้าออกบ้านก็นั่นแหละ
grocery อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเออแบบ คือประหยัดได้ก็ประหยัดไงแบบอย่างวันเนี้ยก็พอเรารู้แล้วว่ามาถ่ายงานอ่ะ
อืม
กินข้าวกองดิครับ
เออ
อ่าใช่ป่ะ เออ เออไอ้นั่นมาถึงเมื่อคืนไปนอนห้องผู้ชายมาเช้านี้มากินข้าวกองอีกโอ้โหมันประหยัดขนาด
วิธีประหยัด
ไอ้เหี้ยประหยัดสองมื้อเลยเว้ยเฮ้ย
ไหน
เรื่องจริง